ภาพหลุด Mazda CX-5 ไมเนอร์เชนจ์ มีไหมเห็นแล้วครับ หลังจากมีข่าวว่าโฉมใหม่จะมาวันนี้นะครับ ผมจะพาทุกคนไปรับชมกันเลย แต่ก่อนอื่นนะครับ ฝากกดถูกใจเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และถ้าใครสนใจเกี่ยวกับข่าวสารรถยนต์ใหม่ๆนะครับ ก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งช่องผมไว้ด้วยนะครับ นี่คือภาพด้านหน้า และนี่คือภาพด้านท้าย ไปดูรูปเปรียบเทียบในโฉมบ้านเรากันดีกว่า รูปซ้ายคือตัวบ้านเรา รูปขวาคือโฉมใหม่ครับ ในส่วนของด้านหน้าเราจะเห็นว่าลายกระจังหน้าถูกปรับใหม่ รูปทรงคล้ายเดิม แต่ลายนั้นจะดูใหญ่ขึ้นเป็นแนวนอนเรียงกันเลยครับ และไฟหน้าถูกปรับใหม่เล็กน้อย ด้านในนะครับ เราจะเห็นว่ามีเส้น Daytime Running Light จากที่เป็นวงกลม เปลี่ยนมาเป็นรูปตัว C คู่เลยครับ และถัดลงมานะครับ ในส่วนของตำแหน่งไฟตัดหมอกหายไปแล้วครับ จุดนี้จะกลายเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยครับ และช่องที่ติดกับกันชนนะครับ จะดูใหญ่ขึ้น ไปต่อที่ด้านท้ายเราจะเห็นว่าครีบฉลามจากเดิมสีดำนะครับ กลายเป็นสีเดียวกับตัวรถแล้ว และไม่มีไฟทับทิมด้านบน ไฟท้ายก็ถูกปรับใหม่ อันนี้ผมชอบมากๆเลยครับ ไฟท้ายสวยขึ้น เพราะว่าไฟท้ายมีความยาวแล้วก็รูปร่างรูปทรงเขาผมว่าลงตัวมากๆเลยนะครับ ในการออกแบบแบบนี้ เส้นสายปรับเปลี่ยนใหม่เล็กน้อย ไฟทับทิมด้านล่างนะครับ มีขนาดเล็กลง และได้ท่อคู่เช่นเดิมคงความสปอร์ตไว้ จากข่าว ซี เอ็กซ์ ไฟว์ เราจะได้เครื่องยนต์ที่เป็น สี่ สูบขนาด สองจุดศูนย์ ลิตร หนึ่งร้อยห้าสิบห้า แรงม้า และเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตร หนึ่งร้อยเก้าสิบหก แรงม้าครับ ส่วนในมิติของตัวถังขยับจากรุ่นเดิมนิดหน่อย ตัวถังนะครับจะยาว สี่พันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบสอง มิลลิเมตร สูง หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบห้า มิลลิเมตร และระยะฐานล้อเท่าเดิมอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อย มิลลิเมตรครับ Mazda CX-5 Minor Change นะครับ คาดว่าจะมีการเปิดตัวแบบเร็วๆนี้แล้วนะครับ และอาจจะเป็นการปรับโฉมครั้งสุดท้ายของ Generation นี้ด้วย Generation ต่อไปก็จะเป็น All New ซี เอ็กซ์ ไฟว์ คาดว่าจะมีการเปิดตัว All New นี่นะครับในปี สองพันยี่สิบสาม เลย แต่ตัว Minor Change จะเปิดก่อนเร็วๆนี้นะครับ เอาละครับ สำหรับใครที่ชอบข่าวสารเทคโนโลยีรถยนต์ รถยนต์ใหม่ๆนะครับ ฝากกดถูกใจกดติดตามกดกระดิ่ง ช่องของผมไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ